จีนจะต้องเตือนภัยน้ำท่วมในแม่น้ำแยงซีเป็นระลอกที่ห้า มันก็เป็นเรื่องจริง จากคำทำนายของอาจารย์เดชา นฤนาถ จีนจะเตือนภัยน้ำท่วมในเขื่อนสามผาเป็นระลอกที่ หก เจ็ด แปด เก้า และแตกลงในที่สุด และเว้นแต่เข้าสู่ต้นปีหกสี่ มณฑลยู่หนาน กวงซี และเสฉวน จะเต็มไปด้วยน้ำท่วมหนักตลอดปี ตั้งแต่ปีหกสามจนถึงต้นปีหกสี่ ไปจนกว่าเขื่อนจีนสิบเอ็ดแห่งเหนือแม่น้ำโขงจะต้านทานไม่ไหว และเมื่อนั้นเราจะได้เห็นเขื่อนชัยบุรีของลาวแตกลง เพื่อเติมน้ำให้กับพญานาคที่โตนเลสาบที่เขมรของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด และน้ำจะมากจนท่วมประเทศเขมรให้หายไปครึ่งประเทศจากผู้นำเขมรที่ไร้คุณธรรม และเห็นแก่ตัวในยุคของฮุนเซน จีนจะต้องเผชิญกับหิมะตกในช่วงฤดูร้อน นั่นคือคำสาปแช่งของบรรพบุรุษที่กล่าวไว้ว่าหากประเทศจีนมีผู้ปกครองไร้คุณธรรมอย่างหนักและพาแผ่นดินจีนให้ล่มสลายลง จีนจะต้องเผชิญกับสิ่งที่น่าตกใจนั่นก็คือจะเกิดหิมะตกในฤดูร้อนในหลายมณฑลของจีนมาลุ้นกันว่าจะเกิดขึ้นจริงไหม ในขณะที่สยามประเทศจะต้องเผชิญกับปัญหาทางการเมือง และการคิดแบ่งแยกดินแดนทางภาคใต้ และต้องการให้สยามประเทศเปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลาม ก็ไม่ต้องไปกังวลใจอะไรไป เพราะจะขอทำนายเอาไว้ว่าไม่เกินสี่ปีประเทศมาเลเซียจะสูญเสียพื้นที่จากภัยน้ำท่วมไปถึงสามส่วน จะเหลือแผ่นดินอยู่แค่หยิบมือเดียว ในขณะที่ประเทศไทยจะต้องสูญเสียดินแดนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปหมด โดยพายุฝนที่ตกหนักติดต่อกันหลายเดือน และจะเกิดสึนามิที่รุนแรงที่สุดที่จะทำให้พื้นที่แถบด้านล่างขวานทองหายไปทั้งหมดเช่นเดียวกัน ไม่ต้องมาแบ่งแยกและทะเลาะกันอีก คือยังไงก็จมน้ำไปกันหมด จบปัญหาผู้นำที่โลภมากและโง่เขลาเบาปัญญาของผู้คนทั่วโลกและรวมไปถึงลัทธิศาสนาต่างๆ เพื่อผลประโยชน์ของตนเองที่ไม่เข้าใจหลักแห่งความสันติสุขของโลก โลกกำลังเผชิญกับสนามแม่เหล็กสลับขั้วอย่างรุนแรง แถมยังมีกลุ่มทุนไปพัฒนาคลื่นส่งสัญญาณความถี่สูง ไปเพิ่มให้สนามแม่เหล็กสลับขั้วได้เร็วขึ้น นั่นย่อมหมายความว่าอีกไม่กี่ปี โลกทั้งหมดจะเกิดภัยพิบัติหนักรุนแรงไปทั่วโลก เหมือนยุคไดโนเสาร์ที่สูญพันธุ์ไป จากลักษณะนิสัยของผู้นำที่เป็นนักล่าและการเพิ่มขยายพันธุ์ของไดโนเสาร์กินพืชตัวขนาดใหญ่ที่ได้ทำลายนิเวศของโลกไปหมดจากการกินที่ไม่เคยอิ่มและขยายพันธุ์ไม่สิ้นสุดเหมือนหลักปรัชญาของผู้นำจีนและอินเดียในปัจจุบันจนพระเจ้าต้องส่งลูกอุกกาบาตลงมาทำลายทิ้งและรีเซ็ตโลกขึ้นมาใหม่ปัจจุบันโลกมีเผ่าพันธุ์มนุษย์มากถึงกว่า เจ็ดพัน ล้านคนแต่ทรัพยากรธรรมชาติทั้งทางอากาศดินและแม่น้ำมีเหลืออยู่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมนุษย์ เจ็ดพัน ล้านคนจึงทำนายว่าพระเจ้าจะส่งน้ำจำนวนมหาศาลมาล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ทิ้งทั้งหมดถึงสามส่วนใน เจ็ดพัน ล้านคนเพื่อรีเซ็ตโลกขึ้นมาใหม่เพราะสิ่งที่น่าตลกที่สุดก็คือการทำสงครามกันเองของเผ่าพันธุ์มนุษย์ในเรื่องความเชื่อและลัทธิของศาสนาแทนที่มนุษย์จะหันหน้ามาช่วย กันป้องกันโลกที่ตนอยู่อาศัย และทำข้อกฎหมายร่วมกันเรื่องการควบคุมเผ่าพันธุ์มนุษย์ให้สมดุลกับธรรมชาติของโลกที่เขียนมาทั้งหมดคือมันสายไปแล้วรอแค่วันที่การทำนายเป็นจริงแค่นั้นแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือสยามประเทศคือดินแดนการลงมาจุติของพระศาสดาพระองค์ใหม่และในพระคัมภีร์ของทุกศาสนาก็ได้เขียนตรงกันอย่างน่าอัศจรรย์ใจมีแต่คนโง่เขลาเท่านั้นที่คิดแบ่งแยกดินแดนสยามที่เต็มไปด้วยน้ำท่วมและสึนามิที่รุนแรงทุกวันเอาไปเป็นสมบัติของตนคือสรุปว่าแบ่งเอาไปให้น้ำท่วมมาลุ้นกันต่อว่าคำทำนายของอาจารย์เดชานฤนาถจะทำนายถูกไหมแต่ที่แน่ๆตอนนี้ภูเขาน้ำแข็งทั่วโลกได้ละลายลงเพิ่มเป็นวันละสามตันจากเดิมละลายแค่วันละสองตันแถมอีกไม่นานผู้คนทั่วโลกจะได้ยินข่าวว่าน้ำแข็งละลายลงหมดแล้วแต่อุณหภูมิโลกจะร้อนถึงห้าสิบองศาและน้ำทะเลจะสูงถึงกว่าสองร้อยเมตรแต่ที่แน่ๆตอนนี้ได้ข่าวว่ามีกลุ่มเจ้าสัวและมหาเศรษฐีไทยจำนวนมากหลายคนพาครอบครัวอพยพหนีจากกรุงเทพไปอาศัยอยู่ทางตอนเหนือและภาคอีสานกันอย่างผิดสังเกตมากและวันนี้ฝนจะเริ่มเข้ากรุงเทพมหานครตามที่ทำนายเอาไว้ฝนจะตกเพิ่มเป็น หกสิบ เปอร์เซ็นต์ ก่อนที่พายุจะเข้าผ่านภาคอีสานและภาคเหนือเพื่อเข้าไปสมทบกับพายุจำนวนมากทางมณฑลยูนานของจีนเพื่อเพิ่มมวลน้ำมุ่งทำลายเขื่อนจีนทางตอนบนทั้งหมดให้เสร็จสิ้น จีนเมื่อไม่มีหลังคาบ้านก็จะเหลือคำว่าจนและจะจนไปตลอดกาลในยุคของผู้นำที่ไม่มีคุณธรรมสีจิ้นผิงไร้ปัญญาที่จะส่งกำลังไปบุกไต้หวันได้จึงส่งกำลังไปตั้งฐานใกล้ช่องแคบไต้หวันที่ห่างเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรเพื่อจะยิงขีปนาวุธระยะไกลเข้าถล่มไต้หวันโดยไม่เคยรู้ว่าพื้นที่ช่องแคบไต้หวันที่ตนส่งกำลังทหารเข้าไปตั้งฐานนั้นพายุไต้ฝุ่นขนาดใหญ่กำลังก่อตัวขึ้นที่จะเคลื่อนเข้าจีนผ่านที่ตั้งทางจีนก่อนขึ้นไปถล่มเขื่อนยักษ์ต่อไปไต้หวันลงนามซื้อเครื่องบิน เอฟ สิบหก เพิ่มเป็นรุ่นล่าสุดพร้อมติดหัวรบนิวเคลียร์การทำลายล้างสูงจากสหรัฐอเมริกาจำนวน สามร้อยเก้าสิบ ลำเป้าหมายคือเขื่อนสามผาของจีนและกรุงปักกิ่งเซี่ยงไฮ้หนานกิงแสดงว่าไต้หวันฉลาดมากและรู้จุดอ่อนของสีจิ้นผิงถ้าเขื่อนสามผาแตกนั่นหมายถึงชีวิตของประชาชนจีนกว่า สี่ร้อย ล้านคนจะหายไปหมดรวมถึงฐานทัพเรือจีนที่อยู่มณฑลตอนล่างและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะจมใต้น้ำทั้งหมดอินเดียตกลงซื้อเรือรบสองลำขนาดใหญ่ที่ทันสมัยจากสหรัฐอเมริกาเพื่อลอยลำร่วมกับเรือรบของอังกฤษและชี้แนวเขตการทำงานร่วมกันในช่องแคบมะระกาและเขตทะเลอินเดียญี่ปุ่นเผยเรือรบทันสมัยที่สุดผลิตโดยบริษัทมิตซูบิชิและติดหัวรบยิงที่เรดาร์จีนจับไม่ได้พร้อมส่งฝูงบินรบกว่า หนึ่งร้อย ลำออกทำการฝึกร่วมกับเครื่องบินรบสหรัฐอเมริกาที่ทะเลตะวันออกบนพื้นที่พิพาทจีนกับญี่ปุ่นโดยสหรัฐได้เปิดโฉมเครื่องบินล่องหนสามลำที่นำเข้าร่วมซ้อมรบด้วยฝรั่งเศสรัสเซียตอบรับอินเดียร่วมฝึกซ้อมการบินเพื่อทดสอบแสนยานุภาพของเครื่องบินรบของฝรั่งเศสและรัสเซียบริเวณเทือกเขาหิมาลัยและทิเบตเขตพื้นที่พิพาทจีนรวมทั้งทดสอบประสิทธิภาพรถถังเคลื่อนที่เร็วที่ทนทานต่อทุกสภาพในพื้นที่พิพาทกับจีนมีการคุยลับๆระหว่างอังกฤษอินเดียญี่ปุ่นออสเตรเลียและแคนาดาที่เป็นประเทศล่าสุดที่ประกาศหนุนทรัมป์ทำสงครามกับจีนมีการตกลงแบ่งพื้นที่เข้าปกครองจีนและแนวเขตพื้นที่พิพาทหลังเสร็จสิ้นสงครามกับจีนไม่ว่าจีนจะพยายามออกมาเจรจา หาหนทางร่วมกันแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่เกิดจากประเทศจีนเองก็ไม่มีทางสำเร็จ เพราะมันเป็นโอกาสแค่เพียงครั้งเดียวที่หลายประเทศในยุโรปก็อยากได้จีนมาเป็นเมืองขึ้นมานาน ที่ผ่านมาจีนอยู่ได้เพราะรัสเซียคอยช่วย แต่วันนี้ความโลภและความเห็นแก่ตัวของสีจิ้นผิงกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่ได้ทำกับปูตินผู้นำรัสเซียเจ็บปวดใจมาก ที่ถูกหักหลังเต็มๆจากความมักใหญ่ไฟสูงของผู้นำจีน จีนจะไม่เหลือใครอีกแล้ว ครั้งหนึ่งในวงเล่ามีการพูดคุยกันว่าประเทศไทยในอนาคตจะเป็นส่วนหนึ่งของมณฑลจีน แต่วันนี้จีนทั้งประเทศกำลังจะถูกซอยแบ่งให้กับต่างชาติเข้ามาครอบครองเสียเอง และน่าเสียดายมาก ถ้าเรามีผู้นำที่ชาญฉลาด มีวิสัยทัศน์ และความกล้าหาญมากพอที่ผ่านมา และไม่ยอมเป็นลูกไล่ของจีน เราอาจจะได้มณฑลยูนานมาเป็นของสยามประเทศก็ได้ จะได้ใช้แม่น้ำโขงร่วมกันทุกชาติอย่างสันติสุขใจ